ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Sola นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาทำตัวแบบขายผู้หญิงมากเลย แบบเอามากๆเลย แล้วก็ไปปั่นคนในฟรีสไตล์กันนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องไปเปลี่ยนพวกชุดตัวละครอะไรใหม่ให้เป็นผู้หญิงหมดเลย แล้วก็พวกพวกรูปหน้าปกนะครับ ประมาณนี้แหละ แต่งให้คล้ายผู้หญิงมากที่สุดนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งตัวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันหน้านี้นะ โอเคครับผมก็เรียบร้อย ก็ไปเปลี่ยนพวกรูปปกอะไรใหม่หมดเลยนะ แล้วก็ที่ผมแต่งตัวแบบนี้มาก็คือเวลาผมไปเล่นโซนฟรีสไตล์นะ ส่วนมากมักจะเห็นแบบผู้หญิงเขาใส่พวกชุดใหม่มากันนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วผมก็จะลองดูนะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเอาอีกอันหนึ่งมาก่อน อะไรวะ กระทะแตงโมนะ นี่ มาดูดิว่ามันจะมีแบบคนเชื่อเป็นผู้หญิงไหมนะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่ามีคอนเทนต์อะไรดีๆ ก็สามารถแนะนำที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเค ไปลุยกันเลย โอเค ลงเซิร์ฟมาแล้ว ตอนนี้มีอยู่หกคนนะครับ เจ็ดคนรวมเป็นเรา แปดคน โอเค เริ่มมาทยอยมาเรื่อยๆ เฮ้ย แต่ทำไมมีแต่ผู้หญิงวะ เดี๋ยวเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ดูดิ ว่ามัน โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องยืนแยกนะครับ ดูดิว่ามันจะมีแบบใครมาคุยกับเราไหมนะ เดี๋ยวยืนไปสักพักก่อน ไม่มีจริงหรอวะ อุ้ย ไปขี่รถเฉย ใช่ดิ โห ผู้ชายมันน้อย มาแล้วมาแล้ว เหยื่อของเรามาแล้ว อ๋อ มาแล้ว โอ้โห ไปแล้ว จบเละ มันเป็นเพราะชื่อของเราเหรอวะ มันเหมือนคล้ายผู้ชายมากเลย สงสัยนะ อุ้ยขอไปเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่านะ เพราะว่าห้องนี้ผู้หญิงเยอะไป มา ห้องต่อมา ดูสิ อุ้ยค้าง ดูดิว่าจะมีใครมาคุยกับเราหรือเปล่านะ เอ้า คนไปไหนหมดวะ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกคนนึงมันอยู่หลังต้นมะพร้าวนู่น ทำไมคนน้อยจังวะ เออเนี่ย เวลาผมแบบแต่งตัวเหมือนผู้หญิงมาแล้วมันเจอผู้หญิงเยอะวะ แล้วเวลาผมแต่งตัวเป็นผู้ชายมานี่ เจอแต่ผู้ชายเยอะนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เอาวิ่งผ่าน เฮ้ย มาคุยกับเรา แอดเลยไม่รับ <laughs> ขออนุญาตไม่รับนะครับผม เฮ้ย มาแล้ว เหยื่อของเรามาแล้ว เธอชื่ออะไร ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดี เอา ช่วงนี้ฝนตก เอาชื่อฝนแล้วกัน ฝน <laughs> โดนแล้ว โดนแล้ว อ๋อ เธอล่ะ อย่าบอกว่าวิ่งหนี เฮ้ย ยังยัง ดูดิ เราชื่อภูมิ โอ้ เฮ้ย ทำไมคุยดีจังวะ ที่ผมแต่งตัวผู้ชายมานี่ เฮ้ย มึงทำอะไร ประมาณนี้นะ ไม่ไหวเลย แต่ว่าแต่งตัวผู้หญิงมานี่เขาคุยดีเว้ย อายุเท่าไหร่หรอ เท่าไหร่ดี สิบเจ็ดเนาะ เฮ้ย เอา เออ สิบเจ็ดแหละ ดีแล้ว สิบเจ็ดค่ะ <laughs> ขอดูชื่อหน่อยดิ นี่นะครับ ภูมิ ดี เอ็ม อาร์ เพื่อนกัน ค่ะ ประมาณนี้แหละผู้หญิง มันพิมพ์มา อยู่แคนอะไรตัวร้าย อุ้ยขอแอดมาเว้ย ขอแอดมา อ่ะ รับ รับซะหน่อย อ๋อ ชวนออกผมไม่ออกนะ เพราะว่าคือผมอัดคลิปในโทรศัพท์นะครับ แล้วมันไม่สามารถไปคุยกับคนอื่นได้อีก อะไรเธอมีแฟนยัง ยัง ยัง เอ้า ทำไมไม่เด้งอ่ะ อ๋อครับ อ๋อ น่าจะเห็นอยู่ น่าจะเห็นอยู่ เหงามาก <laughs> โอ้พิมพ์ไม่ถนัดว่ะ ผมใส่จอยด้วยนะ เหงามาก ดูดิเขาจะตอบยังไง เหงาเหรอ อุ้ย ค่ะ <laughs> มึงโดนแล้ว ไอ้ภูมิ ถ้ามาเห็นคลิปนี้จะเป็นยังไงดีวะ เอานานจัง ฮัลโหล อ่ะ อ่านไม่ทัน เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอถามใหม่นะ ไม่ไหวเลยอ่านไม่ทัน พรุ่งนี้วันลอยกระทง อ๋อ เขาบอกว่าพรุ่งนี้วันลอยกระทง ตอบไปค่ะ ไม่มีคู่ <laughs> เอาจริงๆก็ผมไม่มีคู่จริงๆนะลอยกระทง ก็คือเป็นวัน วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะ อ๋อ เราก็ไม่มี <laughs> ต่างคนต่างไม่มีแหละ ก็คือ ผมไม่มีคู่ไปลอยทุกปี ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ หน้าตาผมไม่ดีหรือว่ายังไงนะ เราตอบไปยังไงดีวะ หึ ทุกคน ใครมาเป็นคู่อะไรวะ น่าจะ ไม่รู้อ่านไม่ทัน แต่ทุกคนน่าจะรู้เรื่องแหละ เพราะว่าสามารถสต็อปคลิปได้ หยุดคลิปได้ มาอ่านดูนะ แต่ผมนี่ก็คือไปแล้วไปเลย ต้องถามใหม่นะ ออก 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 เขาบอกให้ออกอ่ะ <laughs> ขนาดนี้เลยเหรอไอ้ภูมิ โอเค โอเค ออกก็ออก ไอ้ภูมิ <laughs> เฮ้ยเขาเขาเชิญมาเว้ยเขาเชิญมา เดี๋ยวสักครู่ ผมจะไปเฉลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาคาบุกิไปนะ เปลี่ยนตัวละครก่อน ผมจะไปเฉลยแล้วกัน อ่ะ
Everything for the
แล้วเราก็ไปขอเข้าห้องเขา พาม <laughs> ดีครับ เดี๋ยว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 พิมพ์ก่อน ดีครับ ผมเป็นผู้ชาย ผมเป็นผู้ชาย เขาตอบมาว่ายังไง เธอเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย <laughs> ภูมิโดนแล้วภูมิ ภูมิโดนแล้ว เดี๋ยวดูรูปหน้าปกเขาหน่อยดิ สายเติมไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่เท่าไหร่ก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็ขอเพิ่งมาเล่นใหม่เลย ก็ขอโทษด้วยนะครับผม มาทำคลิป มาทำคลิปแกล้ง อุ้ยเขาออกไปเลย ไม่ทันไม่ทัน น่าจะลบเพื่อนไปเลยแหละ ยังยังยัง เดี๋ยวบอกเขาก่อน ผมมาทำคลิปแกล้ง ก็คือมีคนหลงเชื่อจริงๆนะ <laughs> โอ้ไม่ไหวเลย ผมแบบว่าผม ผมอยากแบบ สามารถเปิดไมค์กับเขาได้อะ ก็คือแบบ เขาบอกให้ออกห้อง ออกจากห้องมาใช่ไหม แล้วเราก็เปิดไมค์พูดไปเลย ผมมาทำคลิปแกล้งร้องไห้เลย <laughs> ไม่ดีเลยสัตว์ เอาโดนด่าซะงั้น โอ้โห ไม่ไหวเลย ไปดูใน YouTube นะ <laughs> สำเร็จนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่มีคอนเทนต์แบบดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม